สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกร หรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ที่ได้ Strength สี่ดาบ Death The Emperor The Magician ห้าดาบ The Tower เจ็ดเหรียญ The Empress ราชินีถือถ้วย ตัวตนเป็นคนค่อนข้างจะดูน่าเกรงขาม หรือดูน่ากลัว ดูมีอำนาจ หรือมีอะไรลึกลับซ่อนเร้น หรืออาจจะดูเป็นคนที่ค่อนข้างดุ หรือมีตำแหน่งใหญ่โต หรืออาจจะร่ำรวย หรือเป็นคนที่ดูมีอิทธิพล หรือมีความน่าเชื่อถือ หรืออาจจะดูเป็นคนที่มีเทพมีองค์ หรืออาจจะดูเป็นคนที่ทำตัวให้ดูน่านับถือ การเรียน การศึกษา อยู่ในระดับที่ดี ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ไม่ร้อน มีงานส่งเป็นระยะ อาจจะมีบ้างที่คิดไม่ค่อยออก หรือทำงานส่งออกมาไม่ค่อยดี หรืออาจจะการสอบหรือผลสอบคะแนนได้แค่ผ่านๆ หรืออาจจะอยู่ในแค่ระดับที่ดี ไม่ได้ดีเลิศหรือสูงมากมายอะไร เหมาะแก่การเรียนการศึกษาที่เกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่กำลังเรียนหรือศึกษาอยู่ หรืออาจจะเลือกในอนาคต แพทยศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ อาจจะเป็นทางด้านแผนโบราณหรือปัจจุบันก็ได้ เทคนิคการแพทย์ หรืออาจจะไปเป็นทางด้านสายวิทยาศาสตร์สุขภาพในทุกๆด้าน การบัญชี การบริหาร การบริหารและการบัญชี เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาการ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ การงาน อาชีพ งานส่วนใหญ่ค่อนข้างจะเสี่ยง ค่อนข้างจะเหนื่อย ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ปัญหาบ่อย แก้ได้บางครั้งหรือบางครั้งต้องเก็บมาเป็นเคสหรือเป็นกรณีศึกษา เพื่อจะวิเคราะห์หรือแก้ไขปัญหาต่อไป ทำอะไรค่อนข้างจะต้องมีความตัดสินใจที่สูงมาก ต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยความเด็ดเดี่ยว แล้วก็ค่อนข้างจะต้องทำอะไรที่หนัก ไม่ค่อยได้พักผ่อน หรือบางครั้งก็อาจจะมีการผ่อนปลนเล็กๆน้อยๆบ้าง ประเภทงานประเภทอาชีพชนิดงานชนิดอาชีพที่กำลังทำอยู่ หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต แพทย์ แพทย์ที่เกี่ยวกับแผนปัจจุบันหรือว่าแผนโบราณ นักเภสัชกรรม นักเภสัชกร นักปรุงยาอาจจะเป็นแผนปัจจุบันหรือแผนโบราณก็ได้ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับสายวิทยาศาสตร์สุขภาพที่อาจจะไม่ใช่ทางสายตรง นักบริหาร ผู้บริหาร นักจัดการ ผู้จัดการ หัวหน้าหน่วย หัวหน้าแผนก นักวิเคราะห์ นักแก้ปัญหาที่ปรึกษา ครูอาจารย์ด้านการให้คำแนะนำแนะแนว นักตรวจสอบทางการเงินหรือตรวจสอบบัญชี นักสินเชื่อ นักปล่อยกู้ หรือพนักงานบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ส่วนใหญ่จะได้รับจากงานประจำหรือเป็นเงินเดือน ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย มีให้เก็บ แต่ก็อาจจะมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายออกไปเป็นก้อนใหญ่หรือจำนวนเงินที่มาก ให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายและการใช้ชีวิต ควรวางแผนการเก็บเงินให้สามารถเก็บได้นานที่สุด หรืออาจจะเก็บเป็นอสังหาริมทรัพย์ ส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนด้วยเงินหรือการเสี่ยงด้วยเงิน อาจจะทำให้เสียหายได้ หรืออาจจะเกิดการล้มละลาย หรือเกิดหนี้สินพลุงพลังตามมา สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี แต่มีบ้างที่อ่อนล้าอ่อนเพลีย อาจจะมาจากการทำงานหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือความคิดมาก อาจจะวางไม่ได้ คิดตลอดเวลา ทำให้มีอาการมึนเวียนหัว อาจจะเป็นความดันต่ำได้หรืออาจจะเป็นลมได้ หรือหมดสติได้โดยเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุในด้านนี้ด้วย ในการที่จะเป็นลมวูบดับ ส่วนอุบัติเหตุในการเดินทางขับรถ บนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นการเดินทางทั้งทางบกทางอากาศหรือทางน้ำก็ตาม ให้ระวังอุบัติเหตุให้มากจะมีเกิดขึ้น โดยเฉพาะถ้าร่างกายไม่เป็นอะไรแต่อาจจะทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บจนต้องเสียทรัพย์ หรือเสียเงินเสียทอง ก้อนใหญ่หรือจำนวนมากได้ ในการช่วยเหลือ หรือรักษาผู้อื่น ความรัก ครอบครัว คนโสด ช่วงนี้ยุ่งวุ่นวายกับการแก้ปัญหา ทั้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องงาน ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาคิดในเรื่องของความรัก หรืออยากจะมีแฟน ส่วนคนที่ไม่โสด ก็มีบ้างที่ไม่อยากพูดกัน มึนตึงใส่กัน มีปัญหาก็เก็บไว้ในใจ ไม่ค่อยจะแก้ไขหรือปรับตัวเข้าหากัน ไม่ค่อยจะปรึกษาหารือกัน แล้วก็บางครั้งมีปัญหาในเรื่องของการเงิน อาจจะใช้เงินเกินงบที่ได้รับหรือเกินตัว เกินจากเงินเดือน หรือแอบเอาเงินเก็บไปใช้แล้วไม่บอกคู่รักคนรัก อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ ทำอะไรควรจะปรึกษาหารือกันก่อน